สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็พามาจ่ายตลาดนะคะ วันนี้ป้าเทาว่าจะมาซื้อ อืม ว่าจะมาซื้อข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไก่ ข้าวเหนียวไก่จะเดินเข้าไปสุด สุดทางตลาดนะคะ อันนี้เป็นตลาดศาลาน้ำเย็นนะคะ มันใกล้หอป้าเทา ของเขาก็ถูกๆอยู่นะคะ อันนี้ไปซื้อที่ ที่หน้า หน้าโรงพยาบาลจะประมาณสามสิบหรือยี่สิบห้า แต่ถ้ามาซื้อที่นี่ยี่สิบบาทได้เยอะด้วยค่ะทุกคนดู อันนี้ก็จะผ่านเข้าไป มันจะอยู่ข้างหลังสุดของตลาดนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ของขายเขาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ช่วงหลังปีใหม่เนี้ย ไม่ค่อยคึกคักอะค่ะ ส่วนมากคนจะไปซื้อที่ตลาดไอ้ศาลาน้ำร้อนตลาดรถไฟอะค่ะ อันนั้นคนซื้อเยอะ อันนั้นเหมือนเขาจะขายส่งด้วย แม่ค้าที่ทำกับข้าวอะไรเงี้ยค่ะ ตรงนี้อะค่ะ ไม่ขาย วันนี้ไม่ขายเดินกลับนะคะ ทุกคน ผิดหวังมากเลย เดินกลับอะค่ะทุกคน เดินกลับป้าเทาไม่ได้ซื้ออะไร แวะ แวะว่าจะซื้อข้าวเหนียวไก่กิน แต่ไม่มีก็เดินออกไปจากตลาด แล้วก็จะไป ขึ้นรถนะคะทุกคน ขึ้นรถที่หน้า หน้าตลาดนะคะ รถสองแถวแดง ราคาแปดบาท แปดบาทตลอดสายเลยทุกคน ที่ป้ารีวิวให้ดูคลิปก่อนๆนะคะ บาง บางที่มีทักมาบอกว่า อุ้ย ที่ผมสิบบาทตลอดสายแล้วป้า ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เมื่อก่อนเขาเหมือนจะขึ้นอยู่ แต่ว่า เหมือนกับว่าเจ้าของ เจ้าของผู้รับเหมาท่าเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าให้ ให้หยุดไว้ก่อน เพราะว่าช่วงโควิดเนาะ ทุกคนก็เดือดร้อน เขาก็เลย อ่า เห็นใจลูกค้าว่างั้นเถอะค่ะ ช่วยๆกัน ว่าน้ำมันก็แพง แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ยังแปดบาทเท่าเดิมอะค่ะ นี่เดินออกมาแล้วค่ะทุกคน นี่ของขายก็ ก็จะมีมากมายนะคะ ส่วนมากก็จะราคาก็ ถูกๆอยู่เหมือนกันค่ะ ถ้าไปซื้อที่ตลาดที่อื่นนะ ป้าเทาไปแถวนนทบุรีอะไรเงี้ย แพงมากเลยของเขา เดินออกมาค่ะ เดินออกมาก็จะเป็น อ่า ถนนเลียบทางรถไฟนะคะ ตรงนี้ ประมาณตีห้า ตีห้ากว่าๆค่ะ รถก็เริ่มวิ่งแล้ว ถ้า ตีสี่นะคะ สิบ อ่า ประมาณสี่ทุ่มถึงตีสี่เนี่ยเขาจะเก็บสิบบาทค่ะ ถ้า ถ้าหลังจากนั้นก็แปดบาทนะคะ อันนี้มีพิเศษนิดนึงค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมลุงเหิมป้าเทา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ สองเถาเฝ้าเฮ็ด YouTube ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ไม่บอกเลี้ยวบอกเลี้ยวเลย ดูดิดูดิ ท้ายสุดนะคะ ท้ายคลิปเราก็จะมีเหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเทามาจำหน่ายเช่นเคยค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนมีคนที่ชอบตกปลานะคะ แนะนำมาได้นะคะ เหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเทา ลุงเหิมได้ทดลองมาแล้วหลายปีค่ะ ถึงจะได้มาจำหน่าย ทักมานะคะทุกคน